ครับศูนย์ต่อหนึ่งครับ นิวนิด แดงพดครับ นิวนิดแดงพด
ฝังเกินฝังเกินนี่เด้อ ฝังเกิน
เอาละครับ ตอนนี้ หนึ่งต่อศูนย์อยู่ครับ นิวนิดแดงพด อ่าหนึ่งเท่าอ่ะ พี่พดเสิร์ฟมา พี่นิวเปิด ชงไป โอ้โห นิวนิดไม่ธรรมดาเว้ย ผมก็เจสอนได้ปะเนี่ยพี่นิว สูสี เซตสองร้อยแหม่ เอาละครับ ดูพี่นิวเซิร์ฟครับ โอ้โห พี่แดงยอดลูกนี้ สุดสุด ว่าคำเดียวว่าสุดจัด
จะไปไหน
ทำไม
เกือบลงเลย ลองมาสู้ด้วย
<laughs> อะไรหนึ่งเท่าอ่ะ ครับหนึ่งเท่าครับตอนนี้ เสียค้าไม่ได้
อันนี้เอาลงยูทูบอะ
เออ ลองทำ
ถ้ามันดังๆก็ยังได้ค่าชงค่าช่องนะ
ไม่มันไอ้นี่เราต้องทำอีกอย่างนึงไปศึกษามาแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยเดี๋ยวไว้จะลองทำตอนนั้นทำคลิปการสอนอย่างนี้ก็เลยสมัคร YouTube ไว้เฉย ฟาวใคร อ่ะ
เจ๊งมีช่องเหมือนกันทำช่องตกปลาไว้แล้วมัน
เออไม่ถ้าจะทำแบบมีรายได้ มันต้องไป มันมันมันอีกอย่าง
อืม
อะไรวันนั้นไปดูอยู่
เราก็ไม่ได้ศึกษาลงอย่างเดียว
ดีนะ ไอ้พวกที่มันทำตะกร้อมันทำคลิปมันได้ตังค์หลายบาทนะ
เยอะเยอะ
ไอ้พวกทำอาหารทำตกปลานะไอ้พวกตกปลานะ
นั่งกินนั่งกินอย่างเดียว
นั่นแหละไอ้พวกกินก็เหมือนกัน
คนดูเป็นล้าน
เท่าไหร่วะ
สองหนึ่ง
อ่าหัวจังหวะแรกไม่ได้
โดนจังหวะแรกมาได้
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าเหรอ
ที่แต้มแรกก็ล็อก
โอ้โห
ออก แต้มแรกก็ล็อกกันห้าหกนาทีแล้ว
หนึ่งเท่าครับตอนนี้ คุยเป็นไง แต่นี้มีเหลี่ยมเซิร์ฟแล้วพี่นิวแม่งเซิร์ฟบ่อย
โอ้โห รายการ
หนึ่งเท่าครับพี่พศเซิร์ฟ
นี่ถ้าอยู่ตรงนี้จะสู้กันได้อะฝั่งนู้นล่อไปตั้ง
โอ้โห ไม่ธรรมดาพี่แดง เอาละครับ คนแก่คนนุ่มครับ พี่พศเซิร์ฟพี่นิวเปิด ชงไว้ยังไงพี่นิด โอ้โห ฟิตขนาดนี้
ขึ้นไปนอนอย่างเดียวนี่ก็พีค
ทำไม่ take take ยัง take ตัวไม่เป็น
โน่ตามได้ถึงข้างหลังนู่นแหละ เอาเลยไปโน่นข้างหลังนู่นเลย
เสิร์ฟข้ามหัวไปแล้วครับพี่พศเปิดชง พี่แดงโอ้โห เหลี่ยมสุดยอดเลย สองหนึ่งสองหนึ่ง พี่พศเสิร์ฟ สู้พศแดงไม่ได้นะ พี่พี่นิดดี
เสียงหัวดีนะ แต่เขาแล้วเขาเล่นเรียมไหนกันนะเดียวเดียวฟรีเลยใช่ไหม
อะไร อ่ะ
เบานิด
ข้ามแต่หัวแหละ <laughs> ข้ามอย่างอื่นกับข้ามไม่ค่อยดีหรอกพี่นิด แต่
ไม่เหนื่อย หนึ่งบางชั้นก็หัวดีจัดเลยนะ
โอ้โห เบอร์หนึ่ง หนึ่งวางชั้น โอ้โหเสิร์ฟดีวะตรงนี้ เอาแล้วพี่พศ turn มาพี่แดงโอ้โห เดี๋ยวนี้ตานิวไม่ธรรมดาครับเบอร์เจ็ด
เหลี่ยมเสิร์ฟเริ่มดีแล้วครับ
แต่ก่อนไม่เอาเลยแปรล่างอะ <laughs> แข่งจนมีเลี่ยมเสิร์ฟแล้ว
ลง
ลง ง่ายแล้ว นั่นไง เรียบร้อย <laughs> ชงไม่ได้ โอ้โห โทษไหม แปะ อ่าจังหวะแรกอ่ะ เขาบางทีเปิดเปิดแตกได้ไง สองเท้าครับพี่พศเซิร์ฟไล่เส้นมา ชงไปทำอะไรลูกนี้เอ้าโดนเกี้ยว ลากเล่นเองครับ
ครับ
สองเท่า นิวเซิร์ฟ แดงเปิด พี่แดงผดจะเข้าเคี้ยวนะ
แต่ว่า ตัวที่กดอะไรไม่น้อย
ทำไม
หมดไฟนี้ร้อยหนึ่ง
ผมก็ชอบฝั่งนู้น สู้ไม่ได้หรอกฝั่งเนี้ย ผมคนเดียวผมกินเลยเนี่ยฝั่งเนี้ย แดงพดสู้ไม่ไหว
หุ่นทำด้วยอะไรหุ่นดีหรือเปล่า
เออข้ามไม่ได้ <laughs> พี่นิวบอกผมข้ามไม่ได้ เอาแล้วครับเหลี่ยมนี้ฝั่งนี้ข้ามคนเดียวนะครับพี่นิด พี่นิดชงเตะโอ้โห
เกือบนิดเดียวถ้ามันโดนไอ้นั่นนะมึงเรียบร้อยมึงได้เตะต่อเลย
เตะดีครับลูกนี้
โดนลูกยางเมื่อกี้นะ
ดูท่าเสิร์ฟตาคนนี้ครับเสื้อเขียว เสิร์ฟไปแล้วโอ้โห
สี่สองครับ ลงต่อ
โอ้ยเดี๋ยวนี้คุมตะกร้อขนาดนี้เลย คุมให้ผมเตะมั้งนี่ เล่นจนตะกุ้งตะกร้อคุมนะ เล่นบ่อยพี่นิว ดูเดี๋ยวเซิร์ฟมีแล้ว โดนเกี่ยวอ้าว อ้าว เมื่อกี้มันไม่หลับเนี่ยพี่เปา เมื่อกี้มันไม่หลับ ผม เมื่อกี้เนี่ย ลองเท่าไหร่ ฮะ
น้าเขาเสมอ น้าน้าเขาไม่เอาแล้ว
อ่า
ราคาไม่มีแล้ว
อ๋อเมื่อกี้หนาเขาเอา ฝั่งหนุนกลับมาชนะได้ <coughs> ข้ามคนเดียว ท้าชง
ฟาวฟาว
ที่พดตาไปเอาลูก เมืองตีมาตังทุบเอา
ฟาวตอนลง
ฮะ
ฟาวตอนลง
อืมโดนนิดนึง สามต่อห้าครับสิบสามแต้มนะครับคู่นี้ เปิดเองชงยาก
ง่ายครับพี่ เออ
เออแต่หัวมันเสียอย่างนี้ชงไม่เข้ามันยาก ดูไอ้นึงบางชันดิมันชงไปหน้าเนี่ยทุกเม็ดท้ายข้อมันชงไปหน้าแล้วก็มองให้มองให้
จังหวะนี้ต้องลากตรงเตะต้องตรงเตะน่าจะไกล
ชงเข้าไปเหยียบหรือว่าอะไร เสีย เนี่ยพี่แดงไอพี่เปาผมมีพดแดงสองร้อยเนี่ย ผมมีพดแดงสองร้อย
ผมก็เล่นแรงไง
<laughs> พี่นิดพี่นิดพี่นิดรับเปล่าเขามีนอกนะ
ก็ได้
เอาเขามีสองร้อยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีมีมีใครเอาพี่ผลพี่แดงไหมครับฝั่งนี้เขารับ ไม่เอาแล้ว
โอ้ยโอ้โหยังซอยทันอีกวะ
เอาร้อย ร้อย
พี่นิดพี่นิดผมเอาร้อยนึง นะผมเล่นฝั่งนู้นนะเอารู้เรื่อง เป็นสองร้อยผมให้เปล่าเอารู้เรื่อง พี่เปล่าพาผมเสียตังค์มาเนี่ย
เออ เสียอะไร เสียก็ใจรัก
ลงครับ
เสียแดง มักหลายๆ มักหลาย
เติมน้ำหน่อย เหงื่อแตกแล้วพี่แดงอะ เฮ้ยพี่นิวขาสั้นแล้วพี่นิวขาสั้นแล้ว พี่นิดโอ้โหลุงเอ้าเกียวครับ ยังไงลูกนี้ยังไง
เออ
โอ้โห
แต้มครับ หกห้า
ฝั่งกี่บาทนะฝั่งสองร้อยอ่ะ
ฮะ
ซ้อมราคาซ้อมสองร้อย
สามร้อย
อ๋อสามร้อย
แล้วก็ข้างนอกอีกสองร้อยก็เป็นฝั่งละห้า โหเนี่ยเล่นยากแล้วจบแล้ว โอ้พี่แดงเสียเองนะไม่ระวัง เนี่ยแต่ก็ข้ามคนเดียวเทิร์นไปโหพูดตามตรงเลย
เปลี่ยนทรงครับห้าหก
ใช่ไหมล่ะ
ผม
นี่พี่นิว
อาวุโสขอเวลานอกครับ
แหมจันต้มอะไรกันวะขอแบ่งห้าสิบบาทนะ
อนุอย่าหกสิบอยู่แล้วนี่กำลังสามสิบกำลังขึ้นนะ
พี่นิวเซิร์ฟหายพี่พศเลย เดี๋ยวพี่พศก็แตก
ห้าครับ
พี่พศแตกให้หน่อย
ห้าหก
เซิร์ฟหายพี่พศเลย เออ ขาเราต้องไปโอ้โห
มากไป
ออกครับ
งานเข้าเลย
หกหก
เอาแล้วครับหกเท้าครับสิบสามแต้มไม่มีดิว ชิงหนึ่งพันบาท
ปักเข้าไปดิ
เล่นเล่นรูดได้มัน
หรือว่าปล่อย
เล่นรูดได้มันเดินเกี่ยวได้เหมือนกัน
ปักเข้าไป
เหมือนกับที่ไปเตะห้วยสัก ลูกพี่ต้องเตะพี่ต้องผมไม่ได้เตะน่ากลัวเหมือนพี่บาวเหมือนอะไรเดินเที่ยว
เปลี่ยนทรงครับหกหก
หกเท่าครับ เวลาเล่นเดิมพันเดิมพันจริงๆเขาถึงเล่นแบบไม่รู้เลย รูดมันเดินเกี้ยวมันโดนอะไรก็ขึ้นมาแล้ว
อืม
นั่นแหละพี่
ได้แต้มหรือเปล่าลูกนี้โอ้โห เจ็ดหกครับพี่นิดมีอีกร้อยหนึ่ง
กูไม่ไหวแล้วเว้ย
ฮะ
กูไม่ไหวแล้ว
ไม่รับเหรอ
เจ็ดหก
หยอกกูรู้ได้ เตะก็ไม่เตะ
โอ้โหทีเดียวเลยอะ
ง่ายแล้ว
ชิบหายเลย เอาพอยายแดงพอยายแดงอ้าว
โอ้ยเอา
รักจริงอะ
ลั่นลั่น
รักหรือลั่น
เอา
นี่ ย
ไหน
แปดหก
ไหน
อยู่ในเกมอยู่ในเกมอยู่ในเกมอย่าหลงตัวเอง
เฮ้ยสูสีไว้คู่นี้สูสี พี่นิวเอาจริงยัง พี่นิวบอกอย่าให้ผมข้ามเองนะพี่นิวบอก แปดต่อหกครับ พดแดงนำ ล่างนี้คนเดียวยาก
ร้อนแล้วร้อนร้อนร้อน
เฮ้ย เยี่ยมมากพี่เปา พี่เปาอ่านตะกร้อนะดูพี่เปานี่
งานมาเอ็ดไม่แนวนี้
<laughs> เอาละครับเก้าต่อหกครับ พี่พศจะเสิร์ฟเหลี่ยมไหน กินพี่นิวเลยหรือเปล่าเสื้อเขียวๆนั่นไง โอ้โหชงยังดาว ยอมแพ้เลยป่ะเริ่มเกมไหม หาพี่นิว
แปลภาษาไทยโดย พันธมิตร
อ่าครับสิบต่อหกครับ
ขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้
พี่พศเลี่ยมเซิร์ฟก็ดี
มันดีด้วย
แต่ก็ถ้าจะให้ข้ามคนเดียวอีกตัวหนึ่งต้องคุมให้ได้อ่ะอย่างพี่เงี้ยพี่พศเนี่ยเนี่ยพี่นิวคุมได้อะเซิร์ฟมันนี้พี่นิกก็ต้องลากเอง
ยอดยอดยอดเขาเอิ้นยอด หนึ่งหก
สิบเอ็ดต่อหกครับตอนนี้เสิร์ฟปานไปพี่นิวชงไว้ยังไงโอ้โหยังสวย
เดี๋ยวส่งครับ
ต้องชงได้สไตล์นี้เนี่ยมันก็เล่นไม่ยาก
สวย ยากละ <laughs> ทำอะไรไม่ได้
ไม่ขึ้น หก
<laughs> โอ้ยพี่นิวคุมตะกร้อดีเว้ย โดนนำสิบเอ็ดต่อหกเลยอะ คุมดีจัด เรียบร้อย เนี่ยยากอะ
เร็วมาเร็วเร็วเร็ว
เห็นไหม ก็ข้างคนเดียว
ไปไป
<laughs> เมื่อวานเมื่อวาน
แต้มครับ
พี่พี่แจ็คพี่นุ่มกับไอ้ชาย
สิบสอง หก
พี่แจ็คไปเซิร์ฟให้ชายอู้โยงหัวพี่นุ่มพักเดียวสามสี่เมตร
ลูกเดียวเกมครับ
อืม
เอาละครับแต้มเดียวเกมครับ
เขาเป็นตัวเตะใช่ไหมล่ะ
เตะข้ามคนเดียวไงไอ้ชายกับพี่ข้ามไม่ได้
ยังยังยังทางนี้ยังไม่สบายใจต้องเกมก่อน
สองหก
เอาแล้วสิบสองต่อหกครับ
ชนะก่อนถึงจะมั่นใจ สองศูนย์ยังเคยแพ้มาแล้ว ฝั่งนี้นะ
อ้าว
โดนตีโดนตี
อะไร
เอ้ากรรมการ
ออกออกใช่ไหม
ว่าลงนะต้องเสือกใหม่แล้วมั้งตรงเนี้ย
เอาสบายมาพี่สบาย
เสือกใหม่
ดีกว่า
นะ
อ๋อก็ลงก็เกมมาดิ
ลงก็เกมนะ
อ๋อ
ซื้อก็ว่าลงนะ
ปล่อยแล้ว
ไม่ต้องถามว่า
เออปล่อย
ฮะ